กับจังหวัดลำพูนนะครับมาดูเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของจังหวัดลำพูนบ้างนะครับฉีดเข็มแรกไปแล้วกว่า สองหมื่น รายครับหรือว่าร้อยละ สิบสาม ของประชากรที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนทั้งหมดของจังหวัดครับ นายแพทย์สาลิกพรหมมารัตน์นายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลลำพูนนะครับก็ได้เปิดเผยครับว่ายอดการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดลำพูนล่าสุดเมื่อวานนี้มีผู้ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งไปแล้วจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสอง รายคิดเป็นร้อยละ สิบสามจุดสองสอง ของจำนวนประชากรที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนทั้งหมด หนึ่งแสนหกหมื่นสี่ร้อยสิบเก้า รายนะครับผู้ที่ฉีดเข็มสองไปแล้วยอดสะสมอยู่ที่ หกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด รายสำหรับผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนสะสมอยู่ที่ สามพันสามสิบเอ็ด รายนะครับแบ่งเป็นปวดกล้ามเนื้อร้อยละ สามสิบสอง ปวดศีรษะร้อยละ ยี่สิบสอง มีอาการไข้ร้อยละ สิบหก มีอาการปวดบวมที่ฉีดร้อยละ สิบห้า มีอาการอ่อนเพลียร้อยละ สิบเก้า ไม่พบอาการข้างเคียงที่รุนแรงนะครับ
ค่ะทางนี้มาดูข้อมูลกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมว่าผู้ที่จะไปฉีดวัคซีนจะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมอย่างไรกันบ้างเจ้าหน้าที่บอกว่าควรจะต้องมีการพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะหรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนอย่างเช่นชากาแฟค่ะนอกจากนี้สองวันก่อนและหลังฉีดวัคซีนนะคะควรงดการออกกำลังกายหากท่านใดที่มีโรคประจำตัวก็ขอให้แจ้งต่อทางเจ้าหน้าที่เพื่อที่เจ้าหน้าที่จะได้มีการประเมินสภาพร่างกายว่ามีความพร้อมต่อการรับการฉีดวัคซีนหรือไม่นะคะหากมียาที่รับประทานอยู่ค่ะก็ให้นำติดตัวไปด้วยนะคะคุณผู้ชมเพื่อที่จะแจ้งแก่เจ้าหน้าที่ก็ไปให้เจ้าหน้าที่ดูได้เลยนะคะว่าเราทานยาแบบนี้อยู่สามารถฉีดวัคซีนได้หรือไม่และที่สำคัญห้ามลืมที่สุดเลยก็คือบัตรประจำตัวประชาชนต้องพกติดตัวไปด้วยนะคะแล้วก็เสื้อก็น่าจะต้องเป็นเสื้อที่เปิดแขนได้ง่ายๆนะคะเพื่อความสะดวกในการฉีดวัคซีนอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็จะได้รวดเร็วด้วยใช้ระยะเวลาไม่นานในการฉีดนะคะ
ใช่ครับ อืม